ถูกมาก อร่อยมาก ถึงอันที่อี้จง night market แล้วนะคะ ที่ซื่อหลิน night market แล้วนะคะ
啊，面线在这里。
สวัสดีเช้าวันที่สี่นะคะ ตอนนี้เราก็ออกจากโรงแรมมาแล้วก็มาหาอะไรกินแถวโรงแรม นะคะ เป็นร้านชื่อว่า
红叶。
หงเย่หงเย่อะไรเนี่ยค่ะร้านนี้เป็นร้านอาหารเช้าของที่นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบมีแฟรนไชส์หลายที่ แต่ว่าไม่มีเมนูภาษาอังกฤษนะทุกคน
อันนี้
อาจจะก็ชี้ชี้ได้นะมีมี photo ใช่ไหมตอนนี้เราสั่ง black tea มาแล้วนะคะแก้วน่ารักมากร้านนี้ ถูกแก้วก็น่ารักเป็นร้านมีแบบแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชอะไรเงี้ย
Taiwanese pancake.
แพนเค้กนี่นี่แล้วก็ถ้าสั่งอ่าแปดสิบดอลลาร์ก็จะมีอันนี้ให้อันหนึ่งให้ขูด ขูดแล้วจะเลือก แต่มันจะเป็นยังไงอะบ๊อบบี้ ไม่ได้ แพนเค้กไต้หวัน ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถบัสไปที่ Maple Garden นะคะ จากเฟิงเจียเราจะขึ้นรถบัสสาย สามห้าแปดนะคะ ไปลงที่สถานี Maple Garden ได้เลยนะ ในสถานี ทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยตงไห่นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่ ใหญ่แห่งหนึ่งในไถจงนะคะ เดี๋ยว จะมาหา ที่ถ่ายรูปเล่นมาเดินเล่นแถวๆนี้นะคะ
กินได้ครับ
ได้ นี่จะมาลองบะหมี่ บะหมี่อาจงแต่ไม่ใช่อาจงจ้า ชิมแบบยังไม่ได้ปรุงนะคะ เหมือนพะโล้อ่ะ
ไอ้เราได้นี่กัน พุทธเนี่ย
แต่ปรุงแล้วก็อร่อยอะเนาะ ถูกมาก อันนี้ชามละห้าสิบบาทค่ะถูกมาก นาง present ชาว present มากเลยว่าร้านนี้อร่อยมาก ตั้งแต่นางเรียนอยู่ที่นี่แล้วนางกินพออันนี้สั่งเป็น pork belly ก็คือเป็นหมูสามชั้นนะคะข้างใน ก็มีผักกาดดองเหมือนเดิมแล้วก็มีถั่ว แป้งนิ่ม เหมือนแป้งซาลาเปาอ่ะ ข้างในเป็นจุดโลฟ้าอะไรเงี้ย อร่อย ทุกคนมาลองนะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยตรงค่ะเอ้ยทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่อี้จง night market แล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกทุกคน เดี๋ยวเราจะ พาไป ดูนะให้ดูบรรยากาศ อันนี้ ทุกคนดู ปลาหมึกไหม เดี๋ยวเราจะลองอันนี้นะคะ เป็นไก่ทอดแล้วก็เอามาย่าง
Yeah, very spicy.
วันนี้เราสั่งแบบ very spicy นะ อุ้ยร้อนมาก Oh my god just a little นะ เหรอ อืม อร่อย ไม่เผ็ดมากอ่ะ Are you ready แล้ว
You just you didn't eat the powder yet.
แล้ว แต่ว่าซอสอร่อยอ่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมมาลองกันนะทุกคนร้านนี้หนึ่งร้อยใช่ไหมหนึ่งร้อยบาท ลองกันนะคะอร่อยไก่กรอบแล้วก็ซอสเขาฉ่ำมาก ไปร้านต่อไป ต่อที่ร้านนี้นะคะ เกี๊ยวซ่าค่ะ ร้านนี้อร่อยเราเคยกินแล้วเหมือนที่ซีเหมือนจริงเลย ร้านเดียวกัน สี่ชิ้น
哎呀。
ที่จง ร้านมันจะมีบางร้านที่แบบว่าเหมือนซีเหมือนจริงเลย ไปเจอกันที่ เฟิงเจียค่ะ เรากลับที่พักก่อนฝนตกหนักมาก
Just a little, just a little.
สวัสดีเช้าวันที่ห้าค่ะ วันนี้เราจะออก เราจะมุกไปที่ไทเปนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปหาข้าวเช้ากินกันก่อนเรามาแวะกิน ข้าวผัดกันก่อนนะคะข้าวผัด
They have a
ไต้หวัน
spicy chicken fries.
ไปดูกันว่า มีอะไรให้กินบ้างไหนดูซิมี อะไรบ้าง
Plenty, plenty. First one, they were just special spicy chicken. And these are with it.
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมเป็นไง อืมเหมือนกันทุกร้านเลย
Same everywhere.
คล้ายๆโอเลี้ยงค่ะ มันจะไม่มีน้ำเปล่านะคะ ก็จะมีเป็นชาชาดำข้าวผัดไต้หวันไต้หวัน เราสั่งเป็นไส้หมูอ๋ออันนี้เรา add on มานะคะ เป็นซุปที่เป็นแบบ
那个 side dish 还要吗？
อ๋อฮะมีไข่เต้าหู้แล้วก็มีไข่มาที่ add on เอามันก็สั่งเพิ่มไปแล้วนะ รสชาติจะมีความเค็มเค็มซอสเผ็ดพริกไทย ก็ก็เหมือนข้าวผัดบ้านเราแต่ว่ามันจะมีความความเค็มกว่าเป็นซอสกว่าซุปเต้าหู้ อืมซุปอร่อย คล้ายๆมิโซะซุปแต่มีความเข้มข้นกว่า เออค่ะพอไปกินกันนะคะแล้วไปเจอกันที่ ไทเปค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ไทเปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไทเป Main Station แล้วก็เรากำลังจะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ เราพักอยู่ที่โรงแรมไดโฮเทลฝูซิ่ง ฝูซิ่ง นอร์ทอะไรสักอย่างนี่แหละ ค่ะโรงแรมของเราก็ใกล้สถานีรถไฟฟ้ามากๆนั่งมาลง บี อาร์ หนึ่งสองนะคะ เป็นแบบเป็นสายสีน้ำตาลนี่เราพักโรงแรมแล้ว ได้พักที่นี่นะคะ ทางเข้าปุ๊บ เดินมานิดเดียวค่ะ ก็ถึงเลยไปเช็คอิน
Here we go. It's a yeah.
ฮะ
Say something.
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องพักให้ดูค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นการเช็คอินแบบ self check-in
Self check.
อืม self check-in
Okay.
right โอเค ไปดูห้องพักกันจ้า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา เราจะมาดูห้องที่พักกันนะคะ นี่ประตูทางเข้ามาก็จะอย่างนี้เนาะ ทางเข้ามาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็จะมีห้องน้ำตรงนี้นะคะ ห้องน้ำโอเค ปกติทั่วไปนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้นะคะอันนี้ห้องน้ำก็ ถือว่าโอเคไหม
Okay.
ก็โอเคนะ ก็
สาม
ก็สะอาดอยู่ในระดับหนึ่ง นี่มีผ้าเช็ดตัวให้ มีรองเท้าให้เหมือนเดิม มีน้ำให้สองขวดแล้วก็มีชาจ้าต้มน้ำนะคะ โอเคตู้เย็น
ไม่มีอะไร
มีทีวี อันที่นอน ดูที่นอนว่าสะอาดไหม ที่นอนโอเคนะ เออที่นอนที่นอนนิ่มดีนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือมีหน้าต่างค่ะ ซึ่งในไทเปอ่ะ ห้องที่มีหน้าต่างมันจะ more expensive อือฮึ แล้วโรงแรมนี้ก็คือที่เราหาได้ก็คือติดรถไฟฟ้า แล้วก็ มีหน้าต่าง แล้วก็ราคาโอเคใช้ได้ไม่แพงมากนะคะ เราจองมาในราคาประมาณสองคืนสามพันแปดก็ต้องขอเก็บของก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันที่ ซื่อหลิน
士林。
ซื่อหลิน night market เดี๋ยวไปเจอที่ซื่อหลิน night market จ้า ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ซื่อหลิน night market แล้วนะคะ
啊，面线这
ถ้าใครจะมาซื่อหลินมาลงที่สถานีเจียนถัน
better。
เจียนถัน better
啊，
อ๋อ
我把简单 go to the
อ๋อ close close mall อ๋อ
tourist night market.
เราจะมากินร้านนี้นะคะ ได้มิชลินไกด์ อืม ไส้หมู แล้วก็มี หอย ใส่พริกก็อร่อยขึ้นมา รสชาติก็จะเริ่มความเผ็ดขึ้นมานิดนึง แต่ว่าไม่ต้องปรุงโดยรวมไม่ต้องปรุงก็อร่อย โอเคเราจะมาลองกินไอติมผักชี สตรอเบอรี่กับวานิลา มาดูซิว่ารสชาติ นะ เป็นแป้งโรตีแล้วก็มีไอศครีมแล้วก็มีถั่ว ถั่วตัดหวานๆแล้วก็มีผักชี สำหรับเราเราก็ อร่อยนะ ร้านนี้จะอยู่ในซอย บอกว่าร้านนี้อร่อย เราก็
อันนี้ก็ใส่กองข้าวเหนียวนะ
ไส้กรอกข้าวเหนียว
ใช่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 
ไส้กรอกข้าวเหนียว
เก่งมาก
ไม่กิน
<laughs> นี่ มันเป็นไส้กรอกที่แบบว่าข้างในมันเป็นข้าวเหนียวใช่ไหม
ข้าวเหนียว
อ่าฮะแล้วก็มีโรยแล้วเขาก็ใส่ซอสอะไรไม่รู้อะ อร่อย ซอยที่มันมีร้านร้านเห็ดย่างอ่ะแล้วก็เดินเข้ามา มากินเนี่ยเรามาซื้อน้ำส้ม สดชื่น ส้มแบบไม่มีน้ำตาลนะ อ่า ได้มาแล้วไส้กรอก ร้านต่อมานี่โรยผง พริกไทยดำใช่ไหม ที่ไถจงอร่อยกว่า ก่อนกลับเราจะมากิน
ไข่เต่า
ไข่เต่า ขนมไข่เต่าบ้านเรา ไข่เต่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราปิด day ห้ากันที่ซื่อหลิน night market แล้วพรุ่งนี้จะไปไหน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีเช้าวันที่หกค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไป ซิงเทียน Temple นะคะไปเดี๋ยวเราจะไปรถบัสแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ซิงเทียน Temple ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่กันที่สถานีหลงซาน Temple นะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย ค่ะถ้าใครจะมาก็คือนั่งสายรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีฟ้ามาลงที่สถานีวัดหลงซานได้เลยนะคะ ก็คือสถานีหลงซาน Temple นะคะ
可以全部，我们可以决定一下什么价位。 Which one they recommend？
来一个麻辣，一个鲜鸡腿。
一个麻辣，一个鲜鸡腿吗？好，那跟你们说一下，我们这张 Q R code 呢是扫肉跟海鲜的。
对。
那我们蔬菜、饮料、冰淇淋要在那边自取，加汤也是在那边自助加汤，餐具在旁边。我们用餐时间两个小时，会加收一层清洁费，可以吗？
OK。
谢谢หมาล่าคนละแปดร้อยแปดสิบบาทนะคะ ได้
The basic one.
ได้สองชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้กินกันบ้าง นี่ก็คือ can can start right now ตรงนี้ก็จะมีน้ำ นี่เป็นน้ำนะคะทุกคน มีน้ำให้เลือก เบียร์ด้วย มีไฮเนเก้นด้วย
Scallop, or you want this one?
เอา แล้วก็ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะ เราก็สแกน คิว อาร์ code เพื่อที่จะสั่งได้เลย อันนี้ก็จะเป็น spicy อะไรนะเต้าหู้ผัดเผ็ดเอามีอาหารไทยเอ้ยมีภาษาไทยด้วยเลือดเป็ดผัดเผ็ด
Sukiyaki,
สุกี้ยากิเนื้อ
beef, and this one rice.
ข้าวหน้าเนื้อแกงกะหรี่อันนั้นก็เป็นข้าวสวยอ๋อมีภาษาไทยให้พร้อมข้าวสวย
Yeah.
แล้วนี่เป็นน้ำจิ้มนะคะ
I I I do the Taiwanese style.
โอเค อันนี้เป็นไต้หวัน
This one
สไต ล์
have to be this one satay,
อ่าฮะ เดี๋ยวมาดูซิว่าคนไต้หวันเขากินกันยังไง
Taiwanese satay. Got it. Soy sauce,
มีซอย ซอส
C U. Vinegar.
Vinegar black pepper
And this one
อะไร
spicy.
อ่าก็เพิ่มพริกไปหน่อยนึง แล้วก็ onion
Be careful.
ค่ะสูตรนี้ไปลองกันได้นะจ๊ะ ไปไปกินกันที่โต๊ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันจ้า กินก่อนนะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ warp มาอยู่ที่ไทเป City Hall ค่ะ สถานีไทเป City Hall ขึ้นมาก็จะเป็น แหล่งช้อปปิ้งแถวแถวซินยี่นะคะ ก็จะมี shopping mall หลาย ๆ ที่แถวแถวนี้นะ เช้าวันที่เจ็ดค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินเถาหยวนนะคะ ก็ ต้องกลับประเทศไทยแล้ว แล้วก็ขอปิดทริปไต้หวันที่นี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าทุกคนอยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วก็ขออย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย。